กี่ทุ่มทุกคนดูหน่อย นะตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มเก้านาทีแล้วนะครับผมแป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ เราก็อยู่กับปอวันใหม่ แล้วก็หวานโว้ยตกใจ อันนี้โอปอนะครับผมโอปอครับคุณทำอะไรครับ
ถ่ายคลิปเหมือนกันครับ นี่
โอเคโอ้ขอดูขอดูขอดูช่องเราดูหน่อยคลิป
ไอ้
อ่ะมามาถ่ายถ่ายถ่ายสู้กับสู้มาสู้กับ
สนุกไหมเนี่ยวันเนี้ย
สู้สู้มาสู้กับครับสวัสดีครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวนี้ไปก่อน
เอ้ยเปลี่ยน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 มามาฝั่งนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องหนูชัดมาก
แล้วไง
ไหนเวียขอดูหน่อยเวียสวัสดี
สวัสดี
ไหนขอดูกล้องเวียหน่อยสิขอดูกล้องเวียขอดูหน่อย
ฮัลโหล เนี่ย
อุ้ยกล้องเวียชัดมากไหนน้องถ่ายถ่ายถ่ายไปด้านนู้นถ่าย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 ไปถ่ายถ่ายวิว อุ้ยกล้องชัด โอเคครับกล้องเวีย
ก็ได้เพราะว่า
ขี่กับใครอ่ะ
กล้องพี่กล้องพี่ชัดไหมดูดูดู
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสิบนาทีนะคะ
แต่ชัดแต่ชัดอยู่โอเคไหม
เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราจะจุดพลุนะมีพลุไว้เยอะมาก
เออโอโอโอปอพูดเลย
นี่เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พาไปดู
เอาไม่ได้ไม่ได้ขี่กับย่าเหรอ
วันนี้นะครับเราก็จะมาดูการ นี่ก็หาวอย่างเดียวเลย พี่พี่หวานหาวกี่รอบแล้วครับถามหน่อย
ยี่สิบ
ยี่สิบรอบแล้วตาโตตาโตทำตาโต
พี่น้ำหวานครับ
เออทำตาโตแล้วก็
พี่น้ำหวานอะไร
สะบัดมือสะบัดมือ
พี่น้ำหวาน
ทำอะไรครับทำอะไรเวียเวียตรงไหน เวียมีเหรอ เฮ้ย ตรงไหนได้ยินเสียง คนครับตอนนี้กำลังหา ตรงเนี้ย
ที่เรานอนไปนอนสัก
ตรงนี้กับตรงเนี้ยมันมองเห็นได้ทุกจุดเลยครับ มุม
ไปนอนสักยี่สิบนาทีแล้วค่อยมาใหม่
เอ้ยตรงไหนหวานช่วยดูหน่อยหวานช่วยดูหวานช่วยดู ช่วยดูก่อน โอ้ย
นั่นไง
บนบนฝั่งไหน
ถ่าย
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ซูมซูม
ผมตกใจเมื่อกี้เดี๋ยวถ่ายไม่ทันเลย
ไม่ชัดว่ะ
ต้องต้องถ่ายตอน
ขยับขยับมา ขยับ แป๊บนึงนะ โอ้ยตกใจใคร
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นแน่แน่แน่
ไปไหม
ไหนไหน
ไปไหม
โอ้
มาอีกแล้ว
ถ่ายถ่าย
เอ อทันแล้วทันแล้ว
ถ่ายแหละ จบ ขอถ่าย
เออ
มา
โอ้
สวยไหม
โอเคครับนั่นแหละครับ โอ้
แบบนี้มันก็สวย
โอ้
เรียกว่าอะไรดอกไม้ไฟเหรอ
สวยไหมครับ
เหมือนกระจายอ่ะ
สวยไหมครับ
ไฟไฟเหรอ เดี๋ยวได้
โอเคได้ไหมได้ไหม
หนูแบบ
ตอนนี้นะครับ เรากินโอ้ยหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใกล้จะเข้าดาวแล้วครับ ก็อีกไม่นานนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่มสิบสี่ครับ อีกนิด
ขอเข้าไปนอนในเต็นท์แล้วปลุกด้วยนะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นครับจะ โอ้ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น เห็นแล้ว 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 โอ้ ทุกคน เห็นภูมิไหมครับ
ไอแพดไอแพด
โอ้โห
เยอะมาก
โห โอ้ ผมเห็นเมื่อกี้เห็นไหมโอปอ
โคตรสวย
โอปอ เฮ้ยทำไรอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ my god
นั่นนั่นนั่นตรงนั้นตรงนั้น
ว้าว
โอ้
ทุกคนคือจะบอกว่าภาพจริงอ่ะ สวยมาก
ถ้าทุกคนอยากดูไปดูช่องเต็มของโอปอนะเพราะว่าเพราะว่าที่ผมถ่ายอ่ะอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าผมขี้เกียจซูมซูมมันมองไม่เห็น
ของหนูก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกันแหละพี่
หรอแต่ของปอก็เห็นชัดกว่าพี่นะ
ใช่ใช่
ยังเห็นยังมองเห็นกว่าแบบว่าเป็นเป็นสีสันไงของพี่มันมองเห็นแบบว่าซูมไปปุ๊บมันจะเบลอมันจะมองไม่ค่อยชัด
ไป นี่พี่เราใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
ไม่
พี่ปิงใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
ไม่ใช่บ้า
iPhone สิบเจ็ด Pro Max
พี่ใช้ซัมซุง
อ้าว จะโกหกคนดูใช่ไหมคือทุกคนประเด็นคลิปคลิปอะไรวะ
พี่ใช้
คลิปเราสูงสองร้อยเซนอะแล้วทำแค่คอนเทนต์ตลกตลกแล้วทำไมคนดูมันพุ่งขนาดนั้น
ขออนุญาตนะครับอันนี้ช่องโอปอนะครับไปติดตามได้ชื่อช่องอะไรบอกบอกชื่อช่อง
เออว่ะจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ว่ะจำได้แค่ Y A N I D A แค่นี้เลย
เหรอ
แล้วก็ S O N อะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
ใช่ชื่อช่องนั่นแหละนั่นแหละตามไปตามเลย
ฮะ
นี่นะครับ
ไม่เลยเหรอไอพี่ระวังหากี่รอบแล้วเนี่ย
<laughs> หากี่รอบแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวนะ
เขาเขา
หันหลังแป๊บทุกคนช่วยดูข้างหลัง โอปอถ่ายข้างข้างหน้าข้างไอ้ข้างไหน ปอถ่ายข้างตรงนู้น
ข้างไหนก็ได้
พี่พี่ไม่รู้ถ่ายไปมั่วเลยตอนนี้
ตอนนี้มึนหัวมากหัวซ้ายเออหันหน้าขึ้นมา
ไอเวีย เวีย
พี่ถ่ายมุมนี้บ้าง
ไอเวียไม่ถึงไว้
ตดแตกเลย
นอนดึกตื่นมาปวดหัวได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้รถมันเกิดท้าแล้วนึกถึงอันนี้เลยอ่ะพี่ไก่กวางอะไรนะปะเทโลน
หนูนอนเยอะที่สุดน่าจะเป็นสิบสองหรือถึงสิบสามชั่วโมง
มา
ไม่ต้องซูม
โอ้
ซูมไม่ต้องซูม
โอ้ โอ้ โอ้ก็ปิงตกใจปะ
เดี๋ยวไปเอาโบทู
โอ้
อันนี้มัน
ก็ปิงกลัว
อันนี้มันที่นครธม
ป๋า มีหูฟังไหมป๋า
ไม่ต้องกลัว
ป๋า
หมดแล้ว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 
มา
หมดแล้วหมดแล้ว
มาช่วยมาช่วย
เพิ่งหยุดคลิปเมื่อกี้แล้วมาเลยแบบ
อันนี้นครทองแน่เลยวะ
มีหูฟังไหมขอหูฟังหน่อย
ไม่มีมีหูฟังโอมาก็แบบหูฟังมาเดี๋ยวหูฟัง
เมื่อกี้ต้องขออภัยนะเสียงกรี๊ดดังหน่อยตะกี้
มันมันติดตรงที่
พี่บิงตกใจ
มันตกใจ
มันติดตรงตอนที่พี่พูดว่า
ไม่ต้องหน้าเอียง หน้าตรงๆ
หูฟังมันไม่เป็นไรหรอก
เออเขาอุดไว้สองข้างแล้ว
ใช่ตะกี้ตกใจครับก็เลยเสียงดังตอนนี้ผมน่า
ใส่หูฟังแล้วอะ
เฮ้ ไหนหูฟังนะครับผม
ถ้าพูดมาหนูจะปิดบลูทูธแล้วหนูจะไปดูถ่ายคลิป อ่ะเชื่อมต่อแล้วนะ
ได้เลยครับ โอ๊ยทางไหน ผมได้ยินเสียงครับ
อ่ะทำไมไม่เชื่อมต่อวะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้หรือเปล่า
แต่ก่อนกลัวพูดแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
เมื่อก่อนโคตรกลัวเลยอะ
พี่กลัวแต่เด็กเลยพี่ร้องไห้อะตอนเด็กพี่ร้องไห้เลย
แต่ก่อนมันกลัวเพราะว่าหนูกลัวสะเก็ดหนูฝันว่าสะเก็ดมันจะตกลงมาไม่
ตอนนั้นน่ะหนูกลัวไฟไหม้
ปุ้นจ๋า ปุ้น
หิวไหมน้องหิวไหม กินข้าวยัง
พี่หนูไม่เชื่อมแล้วปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
โอเคใส่มางี้แหละไม่เป็นไรไม่ต้องเชื่อมหรอกช่างเถอะ
อืมเชื่อมยาก
ไปถ่าย
หนูว่าหนูไม่ถ่ายละ
รอถ่ายทีเดียวเลยใช่ไหม
เออไม่ ยังเมม
รอ อี พี สองต่อนะจ๊ะ
อันนี้ไม่ลบอันนี้
รอ อี พี สองต่อเด้อทุกคนใกล้แล้วนะครับไม่ต้องต่อ อี พี สองหรอก เอา อี พี นี้ให้จบเลยทีเดียวน่าจะใกล้ละ อ๋อ อี พี สองก็คือตอนเขาดาวพอดีเลย งั้นเอา อี พี สองต่อเด้อโอเค